ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำยากะทินะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ตำพริกแกงเองเพื่อที่จะเอาไปผัดให้หอมนะคะ แล้วก็นี่กำลังต้มน้ำปลาร้านะคะ เราจะต้มน้ำปลาร้าก่อนนะคะ มองไม่เห็นขออภัย ต้มน้ำปลาร้าก่อน เราจะกรองเอากากออกทีนี้เราก็จะใส่เนื้อปลาค่ะ นี่ปลาเราวันนี้เป็นปลาช่อนตัวใหญ่ๆสองตัวเลยนะคะอภินันทนาการจากน้าแจ๋วนะจ๊ะ อันนี้เครื่องครัวจากน้ำมินนะจ๊ะ การตำพริกแกงจาก beer benja จ้า นี่จ้า การขูดมะพร้าวจากอันนี้เรากรองแล้วนะคะ น้ำปลาร้า การขูดมะพร้าวจากน้องกันนะคะ <laughs> อันนี้การขูดมะพร้าวจากน้องกันนะคะหวัดดีกล้องหน่อยจ้า มืดตื้อๆเลยมันต้องมอง ดูดูท่านั่งการขูดมะพร้าวของน้องกันนะจ๊ะหวัดดีกล้องหน่อย นี่ อันนี้เราก็เอาเนื้อปลาไปต้มกับน้ำปลาร้าที่เรากรองแล้วนะคะ ก็ใส่พริกใส่อันนี้ต้มเพื่อที่จะให้หอมนะคะ อันนี้นะก็คั้นกะทินะคะ นี่ค่ะกะทิคั้นจะมีหัวมีหางนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดอันนี้คือหัวนะคะแล้วเราจะเคี่ยวให้กะทิแตกๆเราจะหอมเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาปลาเนื้อปลาออกแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปแกะแล้วก็ตำให้ละเอียดเลยค่ะ นี่พอเราได้เนื้อปลาแล้วเราก็เอามาวางแผ่ให้เย็นเดี๋ยวเราจะแกะเนื้อปลามาโขลกนะคะดูตัวใหญ่ๆไซส์อ้วนจ้า
ต่ำใส่แน่
อันนี้ก็ นี่ พริกที่เราต้มนะเราก็จะมาตำกระชะเออตะไคร้หูนั่นก็โอ้ บอบอตัดเลย ตอนนี้พริกแกงของเราพริกแกงตำใส่กระชายนะคะ แล้วเราก็ผัดจนหอมจนสุกนะคะ ผัดให้นานนะคะ ใจเย็นๆไม่ต้องผัดจนไหม้นะคะ ผัดใจเย็นๆค่ะ ให้หอมไม่สุกเลยนะคะ จะได้ไม่เปรี้ยวนะคะ แล้วนี่ก็เป็นส่วนผสมของน้ำปลาร้า น้ำกะทิ แล้วก็เนื้อปลาที่เราตำจนละเอียดนะคะ เอามาตั้งนะคะ เดี๋ยวพอเดือดแล้วเราจะใส่พริกแกงใส่กระชายนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กระชายที่หั่น ใส่กระชายที่หั่นฝอยแล้วก็ใบมะกรูดลงไปด้วย แล้วทีนี้เราก็จะปรุงรส สุกพร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวมาดูตอนสุกค่ะว่าหน้าตาของน้ำยาขนมจีนบ้าน เราจะเป็นยังไงนะคะ สูตรทำกินกันเองค่ะ ทำหม้อใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่พริกแกงลงไปแล้วนะคะ พริกแกงใส่พริกแกงกระชาย ใส่ลงไปนะคะ แล้วเราจะเคี่ยวค่ะ เคี่ยวให้ ให้เครื่องสุกค่ะ ให้สุกดีๆนะคะ ถ้าเครื่องไม่สุกมันจะเป็นกลิ่นเหมือนเราแกงนะคะ มันจะไม่เป็นเหมือนน้ำยานะคะ แต่ถ้าสุกนะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวสักพักหนึ่งพอสุกแล้วเราก็ปรุงรสตามชอบค่ะ อยากได้ใช่ แต่ของ beer benja นี่ไม่ต้องปรุงแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าเราเข้มข้นเค็มแล้วเนาะ อาจจะใส่ผงนัวนิดหน่อยแค่นั้นนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว น้ำปลาร้าเราเค็มอยู่แล้วเนาะ อืม แล้วอันนี้เหลือ เหลือใบมะกรูดกับกระชาย เดี๋ยวเราจะใส่ตอนที่เราเคี่ยวอันนี้สุกแล้วเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันตอนตักใส่จานค่ะ จ้า เดี๋ยวเราจะใส่กระชายหั่นฝอยนะคะ เพื่อสุขภาพเลยค่ะ เหมาะสำหรับช่วงหน้านี้นะคะ กระชายใส่เยอะๆค่ะ นี่ค่ะ ใส่กระชายไปเขาก็จะเบาเดือดเนาะ ดูเนื้อปลาช่อนสองตัวนะคะ คลุ่นคลักเลย กะทิสามลูกค่ะ มะพร้าวขูดเองเลยนะคะ นี่ค่ะ น้ำยาเราเหลือใส่ใบมะกรูดนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็ใกล้จะสุกเสร็จรับประทานได้ค่ะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ สุกแล้วนะคะ เราจะยกลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันค่ะ ตอนนี้ก็สุกพร้อมรับประทานแล้วนะคะ นี่ก็ตักแบ่งไปทำบุญบ้างไปกินมั่งอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จสับนะคะ นี่ดูการกินวิขนมจีนต้องใช้มือนะคะ แซ่บสิแซ่บนะคะน้าล่อไปสามสี่หัวแล้วเนาะ อร่อยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ beer benja ก็ขอจบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ น้ำยาขนมจีนนะคะ อันนี้ไม่ได้คนนะคะ ก็เลยแดงจ้านไม่เผ็ดนะคะ เพราะเราใส่พริกแบบไม่เผ็ดกับพริกเผ็ดหน่อยเดียวเนาะ อืม อันนี้เราไม่ได้คนให้ดูเนาะ ขอถ้าพี่หน่อยจะมาคน นี่ค่ะ พอคนแล้วก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ น้ำยาข้นมาก กะทิเยอะ ปลาเยอะนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง beer benja นะคะ บ๊ายบายค่ะ